ก็ละไว้กี่อันกัน ละกอดเขา
กับนี่เนอร์พี่โอมนะครับ ช่อง อืมนะครับ นี่ดู
โอ
กับกับ้ เดี๋ยว
ขอโทษ
นะฮะ
นั่นนั่นนั่น นั่งล่างล่าง
นะกับเอ่อ น้องคนเมื่อกี้นะครับ ที่พี่โอมถ่ายเมื่อกี้นี่แหละก็คือ นะครับเขาเป็น นางฟ้าลงมาจากสวรรค์ชั้นเบื้องบน นะครับ แล้วเขาจะทำให้ครอบครัวทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขได้นะครับ ไหนเราขอดูหน้าหน่อยที่เดี๋ยว เอฟ ซี พี่โอมอยากจะดูหน้า เห็นไหมคะ เออพี่โอมเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะ นะเป็นยูทูบเบอร์ นะยิ้มหน่อยสิแล้วแล้วอ่ะแนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไรคะ
สายไหม
สายไหมโอ้ยสายไหมหวานไหมคะ
หวานเคยกินแล้ว
โอ้หวานเคยกินแล้วนะฮะโอ้เหมือนกับชื่อน้ำตาลหรือเปล่าคะ โอ้โหสายไหมนามสกุลอะไรเหรอคะ
คุณนุช นุชลาตาคำ
อะไรนะ
นุกสลาตาคำ
นกอะไรนะคุณแม่จ๊ะเอา
นุช
นุก
แบบชัดเจน
นุก
นุช
นุช
นุชลา
ตาคำ
นุชลาตาคำเป็นชื่อเป็นนามสกุลที่มีศักดิ์และมาสีครับผมในในอนาคตนี้เขานะครับในในเรื่องราวของนามสกุลเนี่ยคือตั้งแต่ในนักกษัตริย์ที่นะครับตั้งนามสกุลยาวๆเนี่ยนะครับผมเขาเรียกว่าคนที่มีศักดินานะครับเป็นคนที่ใช้ได้ในชีวิตเลย ไม่ใช่ว่าตาสีตาสานะเป็นเรื่องราวของคนที่มีนามสกุลศักดินานะครับนะขอบคุณครับ